วันนี้ชุดใหญ่เล่น 4-3-3 ก็โดยที่มีพิธิวัฒน์เนี่ยปักหลักเอาไว้นะครับเป็นกลางรับคอยที่จะกวาดพอเวลาที่เป็นเกมรับแล้วก็มีทาง
ใช่
นิวทิติพันธ์กับสารัตนะครับก็เป็นตัวกลางรุกเนี่ยที่คอยขึ้นไปช่วยนะครับเราก็จะสังเกตว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยธีรศิลป์เนี่ยก็พยายามที่จะเป็นเหมือนตัว false nine ครับก็คือจะ drop ลงมาเล่นตรงหน้าลายเยอะแล้วก็จะปล่อยให้ทางสารัตกับทิติพันธ์เนี่ยพยายามพุ่งไปในบล็อกตรงช่วงระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์มันจะมีช่องอยู่แล้วก็จะมีปฐมพลอีกนะครับช่วงแรกๆเกมก็จะออกมาทางด้านขวาจะบุกโจมตีทางด้านขวาบ่อยหน่อยนะครับแล้วก็มีการเล่นร่วมนะครับ ตรงนี้ก็เกือบเจาะได้เหมือนกันนะครับแต่รับต่ำมากนะครับจังหวะมันก็เลยต้องพยายามใช้เรื่องของการเจาะตรงพื้นที่หน้าลายกับหลังลายแล้วก็เล่นร่วมให้เร็วมันก็เลยตอนช่วงแรกๆ30นาทีแรกเนี่ยจะอึดอัดนิดนึงนะครับจังหวะที่เราขึ้นนำนะครับเราก็จะสังเกตว่าโอ้โหรับขนาดนี้เลยครับดูตัวผู้เล่นของมัลดีฟนะครับก็ต้องมีการที่ต้อง โจมตีทุกรูปแบบลูกนี้ก็ธีราทรวางแม่นนะครับจะเห็นว่าสารัตกับนิวทิพันธ์เนี่ยคือเป็นตัวที่พุ่งเข้าไปนะครับโดยที่มีธีรศิลป์เนี่ยเป็นตัวหลอกถอยลงมานะครับก็มีพื้นที่แล้วก็บวกกับความแม่นยำ timing นะครับก็ทำให้ลูกนี้เป็นประตูไป ช่วงแรกเนี่ยจะโจมตีทางด้านขวาแล้วก็จะมีบางทีก็คือ ธีราทรเนี่ยจะตัดเข้ามาเล่นตรงกลางข้างในแล้วพอจังหวะที่เราเจอกับคู่ต่อสู้ที่รับต่ำเนี่ยมันก็หนึ่งก็ต้องเล่นพวก combination เล่นร่วมให้เร็ว เจาะให้ได้เจาะหน้าลายหลังลายหรือว่ายิงไกลก็ได้อันดับต่อไปก็จะเป็น crossing ด้านข้างเนี่ยกดดันเข้าไปซ้ายทีขวาทีแล้วก็ หาจังหวะ timing ดีนะก็หม่งเข้าไป
ดูว่ามัลดีฟเองพอยื้อไปนานๆเขาก็เริ่มไม่ค่อยชัวร์เองเพราะว่า2ลูกจริงๆแล้วเขาก็ผิดพลาดนะ ผิดพลาดในเรื่องของการประกบตัวเหมือนกัน
ใช่ คือมันก็อึดอัดนิดนึงอ่ะพอลูกแรกมันเปิดลูก2ลูก3มันก็มาแล้ว
เจอรับต่ำก็ มันก็มีอยู่ไม่กี่สถานการณ์คือบุกเขาแล้วเจาะเข้า
ใช่
แต่ว่าสุดท้ายไม่เป็นประตูก็อึดอัดแต่ถ้าเกิดว่าได้เร็ว
ครับ
มันก็มีโอกาสไหลแต่เนี่ยจริงๆมีโอกาสไหลนะแต่เพียงแค่ว่าไทยเราเองอ่ะดูครึ่งหลังไม่ได้เร่งซะมากกว่าก็คงจะแบบ
ใช่ ใช่
เล่นไปตามเกมของตัวเองอ่ะ
เวลาที่เราเป็นเกมรุกอ่ะสุดท้ายเราต้องจบด้วยการยิงอ่ะคือจะยิงออกหรือว่าอะไรคือต้องจบด้วยการยิงไว้ก่อนแต่อย่าเสียบอลกลางทางเพราะไม่งั้นจะโดนโต้ แต่ถ้าแก้แท็กติกก็คือถ้าเราเสียบอลเราก็ต้องเล่นเกม
อืม
transition ให้เร็ว เราก็ถึงจะได้เปรียบด้วยคลิปต่อไปก็เป็นลูกที่2นะครับก็เป็นจังหวะบอลบิวอัพครับคือมัลดีฟก็ไม่ได้กดดันอะไรมากนะครับเราก็พยายามที่จะบิวอัพเซตบอลจากแดนหลังนะครับไปสู่แดนหน้าลูกนี้ก็เป็นลูก key pass ของธีราทรอ่ะคือจ่ายแม่นยำไปที่พื้นที่ด้านข้างแล้วก็ บดินทร์ก็มีจังหวะที่โซโล่เลี้ยงไปที่พื้นที่ด้านข้างแล้วก็เปิดเข้าไป นะครับ ให้กับธีรศิลป์ เราจะเห็นว่า จากจังหวะแค่ประมาณ7พาร์ทบอลไดเรกไปข้างหน้าแล้ว นะครับ บอลที่4นะครับลูกนี้เป็นลูกคีย์เลยลูกที่5บอลที่5เนี่ย นะครับ จ่ายได้ดีไปข้างหน้าไปที่พื้นที่ที่พอเหมาะแล้วก็บดินทร์ก็มีพื้นที่ที่สามารถที่จะเลี้ยงกินตัวไปได้
คืออันนี้ต้องชมว่าอุ้มเลือกจังหวะแทงบอลดีไปดึงช้าแบบเงื้ออะไรเงี้ยเขาลงไปทันมันก็จบเหมือนกัน
ลูกท้ายก็เป็นจังหวะเราเล่นเร็วนะครับแล้วก็ความผิดพลาดของการประกบตัวด้วยนะครับมีถึง2คนเลยพรรษาแล้วน่าจะเป็นทิติพันธ์มาลดีฟมาร์คตัวพลาดบวกกับทางธีรทรก็เนี่ยเปิดคอร์สเข้าไปเนี่ยเสา2เนี่ยแม่นยำด้วย
แต่เนี้ยมีเรื่องของลมด้วยนะโค้ชแขกพอมันต้านลมแล้วบอลมันตกเร็วเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับตกเร็วมันก็ไปเข้าทางไทยพอดี เนี่ยมันฮุบลงแบบ เร็วมากอ่ะแล้วพอมันตกปุ๊บเนี่ยพรรษาก็แทบไม่ต้องแต่งเลยนะครับย้อนดูอีกทีก็ได้
ใช่ ครับ
เปิดบอลค่อนข้างจะแม่นยำแบบนี้แหละใช่
เปิดแม่นอยู่ เปิดมีน้ำหนักคือเปิดมีน้ำหนัก
สปีดกำลังดีอ่ะ แล้วบอลตกก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลย
ชุดใหญ่ก็เป็นไปตามคาดครับก็คือเราเก็บ3แต้ม
เดี๋ยวต้องไปลุ้นกับศรีลังกาในเกม2ต่อ วันที่ 11มิถุนายนก็คือวันเสาร์สถานการณ์ก็คงเหมือนเดิมไม่ต่างกับเกมกับมัลดีฟส์หรอกแต่เพียงแค่ว่าเราจะได้เร็วหรือเปล่า
ครับ ครับ
ถ้าเราได้เร็วปลดล็อก
ใช่
มันก็มองถึงการได้ประตูที่2ที่3เพิ่มได้แต่ว่านัดเนี่ยเห็นชัดว่าครึ่งหลังเราไม่ค่อยเร่ง
โปรแกรมมันก็ค่อยค่อยไล่ระดับความเข้มข้นไปนะเจอกับอุซเบย์นะต่อไปก็นัดสุดท้ายก็
ใช่
ชิงกัน
จากชุดใหญ่จบเรียบร้อยแล้วไอ้ที่เสียดายเนี่ยคือ
ครับผม
U23 ตกรอบแรกมันโอกาสเป็นตายเท่ากันแต่น่าเสียดายคือมันอยู่ในมือเราแล้ว
ครับ ปัญหา อยู่ในมือแล้วก็
คือถ้าเราเล่นเพียงแค่เสมอเราก็เข้าไม่ต้องสนใจคู่อื่นแต่ว่าเราทำไม่ได้เราก็เห็นแต่แรกแล้วว่าโอ้พอมันขาดตัวหลักเยอะเนี่ยสปีดบอลการเล่นร่วมเนี่ยมัน
ใช่ใช่ครับ
ตกไปเยอะเลยนะโค้ชแขกแล้วก็เรี่ยวแรงนักกีฬาเนี่ย
แต่ ก็ถือว่าเล่นดีนะเล่นดีคือวันนี้มันเป็นเกมจังหวะ transition น่ะ รับลุกลุกรับอ่ะต่อเนื่องอ่ะทั้งของเราแล้วก็ของเกาหลีอ่ะแต่เพียงแต่ว่าเกาหลีเนี่ยพอเวลา จากลุกเป็นรับเนี่ยคือเขาคืนตัวเร็วอ่ะ
มันก็คือกลับไปเรื่องเดิมไงโค้ชแขก
ครับ
เราจะอ้างว่าไม่มีเวลาอะไรมันก็ไม่ได้มันก็จริงกันแหละสุดท้ายมันก็คือถ้าเราแก้กันที่ปลายเหตุเงี้ยสุดท้ายคืออะไรป่ะ โค้ชโย่งต้องออก เข้าใจความหมายไหม
ครับ
คือปลายทางมันต้องจบที่โค้ชอยู่แล้ว ซึ่งตอนเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าพอไม่เข้ารอบเนี่ยพี่โย่งก็อาจจะต้องจบเส้นทางตรงนี้ไป แต่ว่า ประเด็นมันคือเราจะแก้กันที่ปลายเหตุแบบนี้ต่อไปหรือเปล่าล่ะ หรือเราจะกลับไปแก้ต้นทางสักทีนึง
มันก็ จะวนๆอยู่แบบนี้ตลอด
อยู่แบบนี้ตลอดไป คือพวกเราคุยกันเนี่ย หลายคนก็อาจจะบอกว่า ทำไมอ่ะมันต้องปิดเหมือนเวียดนามเหรอ ปิดลีก4เดือนหรือซ้อม2เดือนอะไรเงี้ย ผมว่าไม่จำเป็นหรอก ศักยภาพนักกีฬาเราอ่ะ ถ้าทำได้มันก็ดี แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นถึงขนาดที่ มันต้องเป็น โอ้โห 2เดือนเลยไหม ผมว่าไม่ถึงหรอก ผมว่าสัก2 อาทิตย์เนี่ยก็
ไม่
work แล้ว หรือว่าเต็มที่สักอาทิตย์นึง
ครับ
แต่มันต้องเป็น1อาทิตย์ที่ไม่รวมเดินทางอ่ะ เข้าใจไหม มันต้องมีเวลาปรับตัวหน้างาน
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบมาถึงปุ๊บ คุณเพิ่งจะรวมทีมกันเต็มๆวันเดียว คือมา full team อ่ะ ผมว่า 7-8 วันเนี่ยพอ แต่ต้อง full team เลยนะ full team ตั้งแต่มาถึงอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่แบบ เดี๋ยวไอ้คนนี้มา ไอ้คนนี้กลับ อันนี้มันก็ไม่ได้ ปัญหามันเยอะ แต่ว่าสุดท้ายคือมันจบไปแล้ว
มันต้อง
เราก็พูดกันก็เท่านั้นอีกอะ
ฟุตบอลมันเกี่ยวกับความเข้าใจอ่ะเพราะว่าพอมาถึงในระดับเนี้ยคือคุณภาพเราจิ้มมาแล้วอ่ะ
ถูก อืม
โค้ชเขาจิ้มมาแล้วทีมงานจิ้มมาเรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยมันไม่มีเวลาให้กับโค้ชในการที่จะมาทำความเข้าใจให้มันลึกซึ้ง นั้นคือโอเคมัน 1-2 วันอ่ะโอเคมันแค่เข้าใจ แต่มันต้อง ลงไปทำด้วยอ่ะ ฟังดูอย่างเดียวไม่ได้สุดท้ายต้องลงไปทำแต่ในการที่ลงไปทำเนี่ยก็คือการฝึกซ้อมเนี่ยมันมีเวลาน้อยไง
ไม่ได้ ต่อให้เขารู้นะว่าเล่นยังไงอะ แต่ถ้าเราฝึกซ้อมคือเราทำให้คล่องให้ชินให้เร็วกว่าเขา
ใช่
เขาก็เอาชนะเราไม่ได้ แต่วันนี้เรายังทำจุดนั้นไม่ได้ไง
ใช่
เท่านั้นเอง
ก็เหมือนก็ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเมสซี่หรือว่าอองลีอย่างเงี้ยเลี้ยงตัดในแล้วยิงอ้าวทำไม เรารู้อยู่แล้วรู้ทั้งรู้แต่ก็โดนยิงอย่างเงี้ยตลอด
เออ ง่ายๆใช่เล่นง่ายๆ
อ่ะก็เขา ทำแค่นี้ตลอดแต่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในแต่ละครั้งช่วงชิงจังหวะกันตรงพื้นที่แดนกลางนะครับแต่วันเนี้ยเกาหลีเนี่ยคือ
อืม
ก็เข้าบอลได้เร็วด้วย นะครับเข้าบอลได้เร็วกว่าเราตรงนี้ต้องยอมรับนะครับแล้วเขาก็ เอาบอลมาครอบครองได้ตลอดเลยนะครับถ้าจะสังเกตจากสถิติเนี่ยเราจะครองบอลเนี่ยน้อยกว่าเขาเกือบประมาณ 3/4ได้ถูกไหม ถ้าดูในสถิตินะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเรา จะโดนเขาครอบครองบอลอย่างเดียวนะครับจังหวะที่เป็น transition ของเรานะครับก็ดีนะ ในการที่เราพอเวลาเราตัดแล้วก็โต้เนี่ยนะครับก็คือวันเนี้ยโค้ชโย่งมาเนี่ยก็คือด้วยตัวผู้เล่นด้วยนะครับที่มันไม่ลงตัวก็มาเน้นในเรื่องของเกมรับเลยนะครับใน line up อ่ะเขียนเป็นหลัง3น่าจะหลอกอ่ะแหละแต่พอเวลาเล่นจริงๆก็เล่นหลัง4นะครับ 4-4-2 ด้วยซ้ำเราก็เล่น
อืม อืมเหมือนเดิม
shape เนี่ยคือ compact เลยนะครับ รับตรงพื้นที่ระหว่าง แดนกลางกับแดนหลังอ่ะแต่ไม่ได้รับลึกมากเท่าไหร่ที่จะรอที่จะดักตัดบอลได้เนี่ยเราเล่น one touch two touch ไปถึงหน้าประตูต้องยอมรับอ่ะ การคืนตัวของเกาหลีใต้เนี่ยคืนตัวเร็วด้วยนะครับเกมเขาเนี่ยพอเวลาเขาเสียบอลเนี่ยบางทีเขาก็มา compact อีกทีนึง นะครับ แล้วก็เขาก็พยายามเล่นทางลึกตลอดนะครับพอบอลได้ตรงพื้นที่หน้าลายปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวข้างบนเนี่ยคอยที่จะวิ่งละตรงนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าคือเขาก็ทำได้หลายจังหวะเนี่ยเกือบได้ประตู ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราพยายามเน้นในเรื่องของเกมรับนะครับจำนวนผู้เล่นเราก็มากกว่าเหมือนกันนะครับจังหวะที่ดักตัดได้นะครับก็พยายามแกะออกมาให้เร็วเหมือนกันนะครับทำกันได้ดีหลายครั้งอยู่เหมือนกันไปถึงหน้าประตู นะแต่เราดูที่จังหวะนะครับถ้าสปีดบอลเราเร็วกว่านี้เราอาจจะมีพื้นที่ตรง พื้นที่ข้างหน้าได้มากกว่านี้นะครับแต่สปีดบอลวันนี้เราก็อาจจะเป็นรองเขาหน่อยนะครับจังหวะในการที่เขาคืนตัวมาเป็นเกมรับเนี่ยนะครับเขาก็ลงมาเร็วแล้ว นะครับ เราจะเห็นพอเราแกะบอลไปข้างหน้าเนี่ย ผู้เล่นเขาเนี่ยประมาณ9คนถึง10คนเนี่ยอยู่หลังบอลแล้ว
อาจจะไม่เกี่ยวว่าเขาเร็วกว่าเราแล้วเราต้องเร็วกว่าเขาอะเนาะบางทีมันเป็นจังหวะของเราถูกไหมโค้ชแขกคือถ้าเราช้าแต่บอลเราไปข้างหน้าเราชัวร์ตลอดแบบเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยเราก็ไม่เล่นเร็วแต่ถ้าเราโยนแล้วเราชัวร์เนี่ยมันก็ได้เนี่ยเหมือนเราตัดกลับมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
พอมันดูอีกรอบนึงมันก็พอเห็น
เราก็เซตใหม่ ครับ
มันก็เซตได้เนี่ยมันก็อาจจะแบบไม่ใช่แบบปั้งๆๆเหมือนที่เกาหลีทำแต่ว่า เขาก็เหนื่อยในการที่จะต้องบีบเราเหมือนกันแต่ประเด็นมันคือพอเล่นไปผ่าน10กว่านาทีอะโค้ชแขกเหมือนเราค่อยๆค่อยๆแผ่วลงแผ่วลง
ครับ ค่อยๆแผ่วลง
ใช่เพราะเราการปะทะเนี่ยตัวต่อตัวที่เราบอกไงเรื่องของความแข็งแกร่งร่างกายอาการล้าสะสมแล้วก็ เด็กก็เป็นไข้อีกจริงๆเนี่ยผมรู้เรื่องนี้มาก็คือก่อนเกมหมดแล้ว
อืม
จริงๆมันเป็นตั้งแต่เกมที่2แล้ว คุณจำได้ไหมว่ากรวิทยสาหายไปอะเกมมาเลเซีย
ครับ
ไม่ได้ลงอะคือกรวิทย์เป็นไข้ เห็นบอกว่าตัวร้อน40องศาเลยนะตอนแรกเขาคาดการณ์กันว่าจะเป็นโควิดแล้ว
ครับ
แต่สุดท้ายเหมือนกับเขาก็ดูแลกันแล้วก็พยายามกันคนที่แบบว่าไม่ป่วยออกมาก่อนแต่ว่าสุดท้ายคือ
ครับ
การฝึกซ้อมมันต้องซ้อมร่วมกันถูกไหม
อือฮึ
แล้วก็ถึงแม้จะเก็บใครคนใดคนหนึ่งไปแต่บางคนมันยังไม่แสดงอาการไงแล้วก็อากาศมันก็เปลี่ยนด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้พอคุยแล้วเนี่ยจบเกมมันเหมือนข้ออ้างแต่ว่าก่อนเกมเนี่ยเราไม่พูดเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเดี๋ยวเอาความลับมาพูดแล้วมันรั่วไหล
ใช่ๆใช่ครับ
จริง จริงๆเนี่ยเขาก็มีการแถลงก่อนเกมมานะของสมาคมอ่ะเพจช้างศึกเขาก็ขึ้นนะว่ามีแพทย์แถลงการมาว่านักกีฬาบางคนก็มีอาการล้าอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
คือ ลงเล่นก็อาจจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่
อืม
เบื้องหลังก็คือ คนที่ลงไปทีหลังอ่ะคือใจมันได้นะมันก็ขอนะ
ใช่ๆ
ขอว่ายังไงขอผมลงไปช่วยแล้วกันให้ลงกี่นาทีก็ว่ากันไปก็เลยเป็นที่มาว่าที่เราเห็นกันคือช่วงหลังๆคือเบนจามินเดวิสลงไปธนวัฒน์ลงไปแต่ว่า
ครับ
ก็เห็นว่าร่างกายมันไม่ได้เห็นไหม
ร่างกายไม่ได้ใช่
มันไม่ได้คือมันก็เคลื่อนที่เต็มที่แล้วมันก็สู้แค่บางจังหวะเท่านั้นเองผมจะบอกว่ามันน่าเสียดายแค่มันบี้อะเขาไม่ได้ด้วยเรื่องของสภาพ
ครับ ครับ
แบบ
ร่างกาย
ความฟิตถ้ามันฟิตอะมันสู้ได้ไม่ได้นะอีกเรื่องนึงแต่อันนี้ก็
อืม
ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็น อะไรที่แค่เสียดายแต่ไม่ถึงกับต้องเสียใจอ่ะเพราะว่าเฮ้ยนี่เราแพ้เกาหลีซึ่งแชมป์เก่าครั้งที่แล้วนะ
อืม ครับ
แล้วก็เกาหลีนี่คือทีมที่ไปบอลโลกโอเคแหละใน U23 เนี่ยมันอาจจะเห็นว่ามันใกล้เคียงกันเราแพ้แค่ลูกเดียวแต่พอไอ้พวกนี้มันข้ามไปในชุดใหญ่อ่ะมันคนละโลกเลยนะกับเราอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นเราต้องเอาเด็กชุดนี้เกาะขึ้นไปให้ได้เพื่อไปเล่นชุดใหญ่แล้วก็เดี๋ยวค่อยเตรียมทีมกันดีก็ไปแก้มือไปส่วนเด็กที่ยังอายุเหลืออยู่เล่นต่อในครั้งหน้าได้ก็มีหลายคนนะของเราอ่ะเราก็พยายามสร้างทีมมันดีแล้วกัน
ใช่
เพราะว่ารอบหน้ามันคือโควต้าโอลิมปิกละ คุณจะมานั่งแก้ตัวอะไรกันไม่ได้แล้วเพราะที่ผ่านมาคุณแก้ตัวกันมาเยอะแล้วมาดูต่อไปดีกว่า
ครับ เป็นจังหวะที่เราเสียประตูนะครับเขาก็ครองบอลหาจังหวะที่จะไปเล่นพื้นที่หน้าลายนี่แหละแล้วเราผิดพลาดจังหวะสกัดนิดนึงนะครับ ดู reaction ของเขานะครับพอ เราพลาดปุ๊บเนี่ยทุกคนเคลื่อนหมดเลยดูเขาพยายามจอดที่หน้าลายนะครับ ตรงนี้เล่นหนึ่งจังหวะปั้งนะครับ เราเคลียร์พลาดแต่ทุกคนดูครับปฏิกิริยาทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 7 8ขยับเตรียมที่จะพร้อมไปข้างหน้าแล้ว
โอ้โหเหมือนไปเข้าทางเขานะโค้ชแขก
ตรงนี้มันเฉียด ดูภาพช้าก้าวเดียวนิดเดียว
คือนิดเดียวอะใช่แต่ว่า มันมาแบบอัตโนมัติเหมือนที่โค้ชแขกบอก
ใช่
มันเล่นเป็นสูตรเลยนะ
ปังปังปัง
คือมันรอแค่จังหวะผิดพลาดคือถ้าลูกนี้สมมติโจนาธานเคลียร์แล้วขาดเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
ถูกไหมแต่พอเคลียร์แล้วจังหวะเนี้ยไอเราก็คิดว่าเฮ้ยเคลียร์พลาดมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้สำหรับกองหลังนะแต่ประเด็นมันคือว่า
อืม แต่เขาฉกเร็วด้วย
ผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันหม่งแต่งจังหวะนี้ปุ๊บมันให้ปึ๊กหารอจังหวะแทงแล้วอีกตัวนึงพุ่งไปอะไรเงี้ย
อืม
จบก็ต้องยอมลูกนี้ก็ถือว่าเขาก็ทำดีแล้วก็ตอนแรกเนี่ยมันเป็นประเด็นคือ
ครับ
มันโดนจับล้ำหน้า แล้วพอมี
อืม
VAR ก็
เนี่ยแค่
เช็คไง
ขาเดียวเองก้าวเดียว
ขาเดียวก็เรียบร้อยอะครับ
ไปดูคลิปอันสุดท้ายจะเห็นเลยลองตีเส้นดูก็โอเคอะ
ใช่
แม่นิดเดียวเสียดาย
ก็เคลียร์ ใช่ก็เคลียร์
ครับ เราก็ลุ้นให้ offside นะ แหมมันขาเดียวเนี่ยนะ แค่นิดเดียวเองเออ
คือเอาจริงไอ้ภาพตอนเนี้ยก่อนตีเส้นน่ะ ผมก็มาดูนะผมก็เห็นว่า
ครับ
โอ้โหโอกาสรอดมันยากมากเพราะว่าไอ้กล้องมุมเนี้ยมัน แทบจะเป็นมุมแบบเกือบๆเป็นคู่ขนานกับกล้
ชัดเจนอะ อืม
องล้ำหน้าจริงๆอ่ะก็เลยกลายว่าโอเคก็ทำใจแล้วกะว่าถ้าเขาส่งสัญญาณมาจาก
อืม
VAR เนี่ยโอกาสรอดมันยากแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยอะ คือได้โอกาสปุ๊บโชะเดียว
แต่จริงๆอ่ะเราก็เกือบโดนหลายลูกนะไอ้หลังลูกเนี้ยมันมีประมาณ2 จังหวะจังๆเลยนะเขาก็ทำไม่ได้ใช่
อืม ครับ ใช่ ใช่ๆๆลูกแทงหลังลายอย่างเงี้ยแล้วก็เดี่ยวๆกับประตูอย่างเงี้ย
คือ
วันนี้โจนัสก็
พูดแล้วมัน
ก็เซฟดีเหมือนกัน
เสียดาย
ช่วยได้เยอะอยู่
อืม ใช่ๆคือมันไม่ได้เสียใจหรอกเพราะว่าทีมเขาดีกว่าเราอยู่แล้ว คือมันไม่ยุติธรรมหรอกถ้าเกิดว่าคนที่เก็บตัวน้อยอย่างเราจะเข้ารอบอะถูกเปล่าแต่เราแค่หวังจากเกมที่แล้วไงซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นโจทย์เสมออะเราคิดว่าน่าจะทำได้แต่พอไม่ได้ก็เอาเป็นว่าแค่เสียดายแต่ไม่เสียใจเพราะรู้แล้วว่า
ครับ
เกาหลีเองเขาก็ ต้องปรับอีกเยอะเดี๋ยวเขาเข้ารอบต่อไปเนี่ยผมว่าเขาก็เหนื่อยนะเพราะว่าเขาใช้โอกาสเปลืองมากนะ
ใช่ๆ
ตอนเล่นกับเวียดนามเขาก็ได้โอกาสเยอะแต่เขาก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันแล้วก็เกือบโดนเวียดนามแต่ว่า
ใช่ครับ อือฮึ
เชฟเกมรับเหมือนที่โค้ชแขกบอกอะพอมันกลับตำแหน่งอะเวียดนามมันกลับตำแหน่งเร็ว
อืม
คือกินยากอะ
ได้ลูกขยันได้ลูกขยัน
ได้ลูกขยันใช่แต่ว่าถ้าเป็นพวกทักษะพวกอะไรเงี้ยของเรามันดูโอเคกว่าเทคนิค individual อะไรเงี้ยก็ต้องมาทบทวนแล้วว่าการเตรียมทีมมันจะไปทิศทางไหนต่อนี่ยังดีนะเนี่ยถ้ามีเอเชียนเกมอีกเนี่ยงานเข้าเลยนะ เพราะเนี่ยมิถุนาเสร็จ กรกฎาต้องเตรียมเอเชียนเกมแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าเดี๋ยวเดือนกันยามันก็แข่งขันไงกำหนดการเดิมอะแต่คราวนี้มันเลื่อนไปแล้วไง แต่มันเลื่อนไปแล้วถ้าเกิดคุณไม่คุยกันอะเดี๋ยวพอใกล้ทัวร์นาเมนต์มันก็คือเรื่องเดิมๆอีกนะครับส่วน
ครับ
ทิ้งท้ายกันในคลิปนี้ก็ผมว่าการผสมผสานผู้เล่นสำคัญจริงๆเนาะ
ครับใช่
คือผู้เล่นไทยก็ส่วนหนึ่ง นักเตะที่เป็นนักเตะไทยที่ไปอยู่ต่างแดนหรือว่าลูกครึ่งก็ส่วนหนึ่งนะ ผมว่าตอนนี้มันได้เห็นจากทัวร์นาเมนต์นี้แล้วว่าเราไปชุดเต็มจริงๆเลยแต่เราเตรียมทีมอาจจะ
ครับ ใช่ต้องมีระยะเวลา
ไม่ ได้แบบมีระยะเวลาที่มันเหมาะสมเพียงพอมันก็ทำให้นักเตะที่เราเอามาบางคนเกรดดีๆเนี่ย มันก็ได้เห็นแค่ระดับหนึ่งแต่มันยังไม่สามารถที่จะยกระดับทีมแบบโดยรวมไปทั้งหมดได้ส่วนบางคนที่แบบว่าดูแล้วยังไม่ไหวจริงๆก็มีครับก็ต้องพูดตามตรงคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่นักเตะที่อยู่แต่เป็นลูกครึ่ง ทั่วโลกที่เราไปหามาเนี่ยมันจะมีดีทุกคนถูกป่ะมันก็มีดีบ้างร้ายบ้างนั้นจุดสำคัญคือเราทำยังไงกับการบริหารจัดการซึ่ง
ครับ
ต้องหาพื้นที่ตรงกลางให้เขาอย่างที่โค้ชแขกบอกอ่ะมันก็ต้องซ้อมต้องดูถูกไหมเพราะไม่งั้นน่ะพอตัดตัวเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของสปิริตอันนี้ผมพูดเลยนะผมว่าคนที่เขาเล่นมาก่อนอ่ะเขาก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
ถ้าซ้อมแล้วเขาสู้ไม่ได้อ่ะเขาก็แฟร์พอที่เขาจะยอมรับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาถูกตัดออกไปโดยที่เฮ้ยคนใหม่มา มีชื่อเสียงดีกรีดีกว่าแต่สุดท้ายคือเรายังไม่ได้ซ้อมกันเลยอ่ะยังไม่ได้วัดกันเลยอ่ะการแข่งขันในทีมมันจะมีได้ยังไงอะไรเงี้ยผมก็อยากให้มันเป็น case study กับรายการนี้แหละแล้วก็ต้องใช้คำเดิมอีกแล้วโค้ชแขกเริ่มกันใหม่
อือฮึ
รอบที่108,900แล้ว ไม่รู้ว่าจะพูดแบบนี้เท่าไหร่
ก็ ตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่การทำงานหนักในการที่จะติดตามผลงานอะของแต่ละบุคคลอะ แต่ละคนเลยพอหลังจากเนี้ยไปเนี่ยเรารู้โครงแล้วเรารู้ผู้เล่นที่จะมีคุณสมบัติที่มันตรงกับโค้ชแล้วเนี่ยหลังจากเนี้ยทีมงานก็ต้องไปดูแล้วนะครับไปดูแล้วก็ติดตามแล้วก็ประเมินผลนะ ก็ต้องประเมินผลเรื่องของอะไรเรื่องของผลงานล่าสุดอ่ะก็คือในลีกที่เขาเล่นเนี่ยว่ามันมีผลงานเขาได้ลงต่อเนื่องไหมนะครับเรื่องชื่อคือ เรื่องชื่อเสียงเนี่ย ถ้าผลงานไม่ดีก็ไม่มีชื่อเสียงถูกไหม <chuckles> เพราะนั้นดูที่ผลงานก่อน
จริง
แต่ละคนแล้วก็เฝ้าติดตามผล
ถูก อย่าไปเอาชื่อเสียงใน Social Media นึกออกไหม
ครับ
อย่าไปเอาอะไรที่มันแบบไม่สามารถจับต้องได้อะคือเดี๋ยวนี้คอนเทนต์มันเป็นข่าวเป็นอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้หมดแต่ว่า คนที่ติดตามดูฟอร์มได้จริงๆก็คือฝ่ายบริหารถูกไหมฝั่งผู้จัดการทีมหรือว่าทีมสตาฟโค้ชต่างๆที่สามารถจะไปดูฟอร์มได้
ครับ
พวกญี่ปุ่นเนี่ยนะเวลามันเอานักเตะพวกเนี้ย เขาบินไปดูเลยนะ
ใช่ใช่ครับเขาต้องดูล่าสุดใช่อย่างบางทีอย่างจบฤดูกาลอย่างเงี้ยคือก็จะมี
ขนาดมันมีโปรแกรมเป็น stat เนี่ย เออเขาต้องบินไปดูนะ
ทีมเอเย่นต์มาแล้วส่งคลิปวิดีโอมาแล้ว ซึ่งคลิปวิดีโอตรงนั้นน่ะ มันไม่มีใครหรอกที่จะตัดคลิปที่เป็นลูกเสีย
ถูก
ถูกไหมแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอนั้นน่ะมันตั้งแต่ปีไหน
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือพอเราเห็นตรงเนี้ยแล้วเราก็ต้องไปดูโปรไฟล์แล้วก็ต้องไปดูข้อมูลล่าสุดของเขา
ถูก
ว่าเขาแข่งแล้วก็เขาลงเนี่ยสม่ำเสมอไหมบางทีโอ้โหยิงประมาณเป็นร้อยลูกอะ แต่พอไปเช็คดูฤดูกาลนี้เล่นอยู่13นัดยิงแค่3ประตูอย่างเงี้ย
เอออา
เพราะนั้นเราก็ต้องมีข้อมูลที่เราต้องอัปเดตมันก็ต้องมีเครื่องมือช่วยอยู่แล้วครับใน พวกเทคโนโลยีอ่ะหลายๆอย่างนะครับโปรแกรมซอฟต์แวร์อะไรต่างๆที่มัน search หา ผู้เล่นแล้วก็ติดตามผลเขาอะนะครับถึงเราไม่ได้ไปดูบอลมันก็มีถ่ายทอดสดอยู่แล้วนะครับเราก็ดูตามพวก
อืม
คลิปวิดีโอที่เป็นไฮไลท์อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องติดตามครับ
อา
พอหลังจากนี้เรารู้และ
ใช่ๆ
list รายชื่อของทีมชาติไทยมันมีหมดแล้วใครที่คงเส้นคงวามันก็ช่วยลดขั้นตอนไป ในการที่พอสุดท้ายเรา select ตัวมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็เตรียมไปฝึกซ้อมเนี่ยมันก็ลดระยะเวลาก็อาจจะสามารถที่จะทำให้มันจูนกันง่ายขึ้น
อืม อาแต่ก็ต้องมีเวลาในการ เตรียมทีมภาคสนามด้วยแหละ
ใช่
ถูกไหมถูกไหมเพราะว่าพอเราคัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเห็น
ใช่ครับ
ด้วยตายังไงมันก็ดีสุด
อือฮึ
สุดท้ายนะเพราะว่าไอ้คนที่มันเห็นด้วยตาเนี่ยมันคนที่เอาไปใช้ไง
ครับ
ไอ้ตัวเลขจากสถิติเนี่ยมันช่วยแค่การันตีอย่างที่โค้ชแขกบอกว่าเฮ้ยอย่างน้อยคือมัน
ครับ มาตรฐานนะ
กันเรื่องการโดนหลอกใช่มันมีมาตรฐานมาก่อนแล้วว่าเฮ้ยคุณเล่นจริงนะ
ครับ
คุณมีความต่อเนื่องในเกมจริงๆนะแล้วเอามา มันก็สามารถที่จะเอามาประเมินหน้างานได้ง่ายกว่าเท่านั้นเองนะครับ อืม
ครับ
โอเคประมาณนี้จบ